ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นณ วัดจันทร์กระพ้อจังหวัดปทุมธานีในวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาบันจึงขอเรียนเชิญให้นักศึกษาศิษย์เก่าบุคลากรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ด้วยการบริจาคเงินสมทบตามกำลังศรัทธาผ่านช่องทางตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญใหญ่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและบำรุงการศึกษาด้านพระพุทธศาสนาและขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวตลอดจนผู้มีส่วนร่วมในการสร้างบุญครั้งนี้จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์เจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับ